ดูไม่แม่นนะดิไม่กล้าดู
คนไหนคนไหนที่จะถามเรื่องกฎนะเมื่อวาน ตำรวจคนไหนนะที่ทำเรื่องกฎที่เขาดูเรื่องกฎอ่ะ
อ่าขนวยครับขนวยขนวย
เขาได้เอากฎอะไรมาถามนะครับ
อ๋อน่าจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่เคอร์ฟิวครับ
อ๋อได้ได้ นี่ใช่ไหมนี่คือเขาใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ผมไม่ใช่ ไม่อยู่เหรอครับใช่ไหมไม่อยู่ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามให้ครับโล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 หน่วยหน่วย หน่วย มาหน้าสอนอหน่อย
อันนี้ใครครับอันนี้ใครเนี่ย
ไม่อยู่
หืม
อันนี้ใครครับอันนี้ใคร
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
ชื่อยูดีครับ
หัวเหลือง หัวเหลืองเนี่ย
ฮะ
ใครครับ
ตำรวจวาย
อ่า ไอรีนครับไอรีน
ครับผม
อ้าวคนละคนเหรอ
อย่าร้อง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  แค่ให้เข้าข้างก็อย่าร้องอย่าร้องครับไม่เอาไม่เอาโอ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 นะโอโอนะ โอโอนะ
ยุบแน่ๆเลยครับ เพิ่งไปซื้อยามาทาโดนยุงกัดมาขอไม้ตียุงหน่อย
ไม่มากูไปแล้วนะ Walk it out the door, pick up my phone, you can hear me on my phone anytime you want. นี่ครับใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
อ๋อเมื่อวานนี้เหมือนมีคุณแจ็คเสนอมาสองกฎเรื่องเคสปล้นที่ จับจับได้เลยกับเรื่องเคสงานดำที่ทำตอนมีเคสอุ้ม
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกงี้ดีกว่าคุณไปแก้กฎไอ้ไอ้
ครับ
ไอ้นี่นะครับไปแก้กฎตอนที่ตำรวจมีเคสอุ้มอ่ะจะมีการจับเรื่องขายยาถูกไหมครับก็คือจับได้เลยถูกไหมเรื่องปูนขายยา แล้ว
อ๋อพวกงานดำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
งานนำทุกอย่างแล้วก็ใส่เงื่อนไขเพิ่มไอ้ใส่เพิ่มไปก็คือเรื่องปล้นด้วยครับ ไม่ต้องรอให้ไล่ขึ้นรถก็คือสามารถล็อกได้เลย
ได้ อ๋อโอเคค่ะ
ทำได้เหมือนกับการขายยาเลยครับเพราะว่า ถ้าเราไปแบ่งแยกเงี้ยเดี๋ยวตำรวจจะงงกันเอง ทำให้มันเป็นพื้นฐานไปให้หมดเหมือนกันให้หมดไปเลยดีกว่า
ครับผม เดี๋ยวจะลองไปคุยกับผบเรื่องแก้อันนี้ให้ค่ะ
ปล้นต่อหน้าก็ อ่าถ้าปล้นต่อหน้าแบบเห็นจะๆคาตาคือเพิ่งกดปล้นอะไรเงี้ยก็คือจับได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาทีหลังแล้วเขากำลังปล้นอยู่อะ ก็คือเตือนเขาเหมือนปกติแล้ว
คือถ้าถ้าแบบกำลังปล้นปล้นอยู่แบบ
ปล้นอยู่แล้วอะคือคือคือเรากดเคสไปแล้วใช่ใช่ครับเขาปล้นอยู่แล้วอะถ้าเรากดเคสไปแล้วไปไม่ทันที่เขาปล้นต่อหน้าอะไรเงี้ยก็เหมือนปกติเลยแต่ว่าถ้าเราไปเจอพอดีแล้วเขาปล้นต่อหน้าอันนี้เราจับได้เลย
ปล้นต่อหน้าแบบกด อ๋อปล้นอยู่แล้ว อ่าเข้าใจแล้วค่ะ
แต่ต้องเปิดหวอนะถ้าไม่เปิดหวอเนี่ยเขาจะเขาจะร้องเรียนได้
นะครับ
อืม วงเคอร์ฟิวไม่วงเคอร์ฟิวมีปัญหาไม่มีไม่มีใช่ไหมครับมีไหม
มันตอนเนี้ยผมแบบว่ามันมันตีตายใช่ไหมแต่ตำรวจมันน้อยผมจะ
ครับ
ให้แบบว่า คนที่อุ้มมาในรถคันเดียวกันอ่ะแบบให้ล็อกมือได้เลยอ่ะเข้าใจไหมครับ
อ่า
แล้วก็
ก็คือบนรถอุ้มอ่ะก็คือสามารถยิงลงรถมาปุ๊บแบ็กศพออกมาแล้วก็ล็อกได้เลย
เอออันนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วงเคอร์ฟิวผมหน่อยก็คือ ต่อให้ตำรวจจะไปเจอคุณในขณะที่อุ้มศพแม้ว่าจะไม่เปิดหรือเปิดวงเคอร์ฟิวก็ตามสามารถจับได้ทุกวิธีจะล็อกหรือว่าจะ ทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นเหตุชีวิต เคสของชีวิตของคนอื่น
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
มันไม่ควรยกเว้นว่าเอ้ยต้องต้องตีตายอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อันอัน อันนี้หนู นี่หนูหนูบอกเหมือนเหมือนจะคุยกับบางแก๊งไปแล้วว่าว่าแบบถ้าถ้าเป็นพวกแบบเคสชีวิตอะหนูหนูไม่ต้องเปิดวงแดงแล้วหนูก็ใช้แบบลูกซองยิงได้เลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นคันที่อุ้มอะ
ครับ
เหมือนหนูจะพูดไปแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้ทั้งหมดแค่มีบางคนที่เขาถาม
อ่าก็ ก็คือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปรับไปใช้แบบนี้กันละ
แต่ว่าหนูใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะประกาศออกมาแบบ
โอเค ได้ครับ
อันนี้เลยครับผม
ของเคสอุ้มอ่ะเราไม่ต้องไม่ต้องเอาวิธีอะไรเล่นให้เยอะครับคือเราเราต้องฟรีสไตล์ให้ได้มากที่สุดของตำรวจต่อให้ไปคนเดียวก็ต้องจับได้อ่ะ
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมันมันไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็หนูก็เลยเหมือนแบบรอ story มันจบเพราะว่ามันแก้กลางกลาง story ไม่ได้ไงหนูก็เลยคุยคุยกับพวกน้องด้วยแล้วก็ฟังฟังฝั่งแก๊งมาด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
ให้มันแบบอันนี้มากที่สุดแล้วพอ story มันมาต่อๆกันหนูก็เลยแก้กันยังไม่ทัน
อืมก็คือจะอัพทีเดียวเลยใช่ไหมรอบนี้
จริงๆจะ อันนี้ไปหลายรอบแล้วใช่ครับใช่
โอเคครับ มีอะไรที่ต้องอยากแก้ไหมที่เขามาร้องเรียนบ่อยๆมีไหมข้อไหนที่เขาร้องเรียนบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ไม่ไม่น่ามีนะครับ ถ้ามีก็เนี่ยแหละเรื่องเรื่องวงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันมีวงสองวงแล้วเหมือนเขาน่าจะแบบไม่ มันมันจะขึ้นฝั่งฝั่งที่ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันจะมีวง วงธรรมดาเลยที่แบบไม่มีเคอร์ฟิวกับวงสิบวิอะครับแบบเนี้ย
อืม อ๋อ
ใช่แล้วเขาเหมือนแบบเขาไม่ได้มอง
อ๋อมันมันจะขึ้นมันจะสุ่มสุ่มขึ้นเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ไม่ได้สุ่มครับมันเปิดเองแล้วเหมือน แบบเขาเขาถามว่าวงกับวง ที่ไม่มีวิเลยนี่คือใช้ยังไงอะไรยังไงเงี้ย ถ้าถ้ามีเลย
แล้วเราเลือกได้ไหมว่า เราเลือกได้ไหม
เลือกได้ครับเลือกได้เลือกได้ครับ
มันจะเปิดยังไงครับถ้าถ้าเลือก
ก็จะเป็นเคอร์ฟิวสีเขียวก็คือสิบวิ
เอ่อ สิบวิครับ
สีแดงก็คือเปิดแล้วยิงได้เลย
ไม่มี ใช่ครับใช่
อ๋องั้น
ที่ที่ที่มีปัญหาส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบว่าหนูเปิดแบบไม่มีสิบวิแล้วเขาก็แบบจะออกแล้วทำไมไม่ให้ออกอะไรเงี้ย
อืมงั้นเราเปลี่ยนไปให้ตำรวจไม่ต้องเถียงก็คือ ไม่ต้องใช้สิบวิแล้ว ใช้แค่อันเดียวเลยผมว่าถ้าให้ตำรวจลดปัญหาในวงวันนั้น
ถ้า ถ้าเรื่องเคสอุ้มอ่ะหนูหนูคุยกับน้องไว้แล้วว่ารอบนี้จะแก้เป็นไม่ใช้สิบวิไปเลยแล้วก็พวกที่แบบเป็นการเตือนการปล้นหรือว่าแบบที่ควักอาวุธต่อหน้าอ่าใช่ครับให้มันเป็นหน้างานไปเลยอะไรที่มันเป็นเตือนหนูจะให้ใช้สิบทั้งหมดแล้วก็ไล่ให้เขาออก
ใช่ ให้มันอยู่หน้างานเอา อืม
อย่างแบบวันเมื่อวานนี้เหมือนที่ยัง story ไม่จบเหมือน ยู เอฟ กับยี่สิบเอ็ดเขามาตีกันตรงนี้
อืม
หนูก็เปิดวงสิบวิแล้วก็ไล่ออกยี่สิบเอ็ดเขาก็ถามหนูว่าเออเนี่ยเขาไล่บัมผมไล่ชนผมทำไมถึงไม่จับเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่ามันมันยังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นหนูเลยเปิดวงสิบวิแล้วก็ไล่ออกไปก่อน
ครับ อืมโอเค
ประมาณนี้ครับ
ทีนี้เราเราเราไปบอกเขาให้เขาแก้เลยก็คือไม่ต้องใช้สิบวิแล้วเพราะให้มันใช้เหมือนกันหมดเลยดีกว่า ตำรวจจะได้ทำงานแบบเข้าใจตรงกันหมดด้วยไม่ต้องมานั่งแบ่งแยกหัวข้อว่าเอ้ยสิบวิยี่สิบวิสามสิบวิไม่มีละใช้หัวข้อเดียวให้หมดเลย ประชาชนเข้าใจได้เข้าใจกฎข้อเดียวด้วยเขารับฟังได้แค่ข้อเดียวนะครับของผู้เล่นอะ ของแก๊งต่างๆอะ
อ๋อเข้าใจละ
เขาจะจำแค่ข้อเดียวนะ ข้ออื่นที่มันเป็นย่อยออกมาเขาจะไม่จำแล้วเขาจำแค่ข้อหลักๆก็ให้เขารู้ว่าอันเนี้ยคือเคอร์ฟิวก็คือไม่สามารถเถียงได้แล้วอะต่อไปเนี้ย มันจะไม่มีวินะบอกแล้วว่าเอ้ยสิบวินะเพราะถ้ามีสิบวิเนี่ยตำรวจก็จะปวดหัวกันแบบอย่างเงี้ยเรื่อยๆเอ้ยไหนสิบวิตำรวจไหนสิบวิไม่เห็นไล่เลยยังไม่ครบสิบวิเลย
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เยอะเยอะเยอะมากเลยครับเมื่อก่อนนี้มันวงวงที่ยังไม่สิบวิมันมันเพิ่งอัปเดตมาประมาณเดือน
อืม
เดือนกว่า
ก็พออัพกฎอะไรมาใช่ไหมครับก็ประกาศทุกวันไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่งประกาศเต็มๆเลย สองอาทิตย์ของเดือนอะไรเงี้ยประกาศทุกวันช่วง peak time บอกว่ามีอัปเดตกฎมาสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าให้เขาเข้าใจ
ๆได้ครับ ได้ ครับ แล้วก็ค่อยเริ่มใช้เนอะ
ใช้ได้เลยครับบังคับใช้เลยก็คือก็คือหลังจากประกาศปุ๊บก็เขียนต่อท้ายไปเลยว่าบังคับใช้ทันที
ไม่งั้นโอ้ งั้นเดี๋ยวหลังหลังรีนี้หนูน่าจะอัปเดตให้ได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้กำลังเขียนเขียนกันอยู่
ของตำรวจไม่มีปัญหาอะไรเยอะใช่ไหมครับกับแก๊งกับประชาชน
ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ไม่มีอะไรเลย
โอเค
ถ้ามีก็มีแค่เนี้ยแหละครับเรื่องเรื่องวงที่ที่อาจจะเยอะหน่อย
อ่า
ตอนนี้กำลังกำลังเขียนแบบให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็คุณแจ็คอยากให้เอาวงสิบออกใช่ไหม หนูจะได้
แค่เปลี่ยนแค่ไอ้ลบสิบวิออกก็จบแล้วนะเอาจริงๆอะแค่ลบคำว่าสิบวิอะ
บอกเขาไปเลย โอเค ได้
เราให้เขาเข้าใจไปง่ายๆดีกว่าเรามานั่งแยกหัวข้ออย่างเงี้ยเขาจำไม่หมดหรอกแล้วเวลาเราเถียงเขาก็บอก อ้าวมีกฎนี้ด้วยเหรอครับ
อ่ะใช่อันนี้เจอเจอเจอบ่อยครับ มีอะไรที่ที่ที่คุณจะแบบ อยากเสนอไหมคะเท่าเท่าที่เล่นมา
อืม มีแค่ลูกเล่นเพิ่มอะก็คือเสนอไปให้ เจมส์แล้วอ่ะไอ้ระเบิดแปะรถอะ เอาให้รถเวลาขึ้นเขาอะใช้ได้แค่รถบนเขาอะให้แปะระเบิดให้พังเลย
โอ้
เพราะว่าตำรวจเรามันต้องรองรับกับผู้เล่น อ่าตำรวจสี่สิบผู้เล่นแปดร้อย ห้าสิบ มันมันควรจะปิดได้เร็วกว่านี้ มันควรจะเอื้อเอื้อเฟื้อให้ให้หน่วยงานหน่อย
ใช่ครับใช่จริงๆมัน แค่แค่ขึ้นขึ้นเขาโคเคนไปก็ประมาณเคสหนึ่งยี่สิบนาที
ใช่ครับ
มันไม่ไหวอ่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ผมว่าก็ใกล้ลงตัวแล้วของตำรวจใกล้จะสมบูรณ์แล้วกฎต่างๆมันเริ่มเข้าที่แล้วมันผ่านมาหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วเข้าที่แล้วแหละ
ใช่ครับใช่
มันจะ smooth ไปเรื่อย
อาจจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้น่าจะอัปเดตอีก นิดนึง
ๆแล้วก็เวลาไปเจอเขาด่าหรือว่าอย่างเงี้ย
เรื่องเพราะว่ามันมีปล้นมีอะไรมา
เอ้ยไปไปเอากฎที่บอกว่าตำรวจด่าสวนได้ออกด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานเนี่ยไม่ควรด่าสวนอะ ไม่ใช่แก๊งอันนี้ไปไปลบออกให้หน่อย
เหมือนเหมือนจะไม่มีนะคะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับใช่
แล้วก็เราเราจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ mindset ของตัวเราเองล้วนๆเลยว่าเราจะคติเราจะสนุกหรือว่าเราจะเบื่อเราจะเซ็งมันอยู่ที่ mindset ว่า เราควบคุมอารมณ์ได้ดีแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าว่าเขาหัวร้อนมาใส่เราเราหัวร้อนกลับมันก็เดือดกันไปทั้งคู่เราต้องเย็นอะเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยอะ mindset สำคัญสุดแล้วจริงๆตำรวจเก่งทุกคนแหละแต่แค่ mindset อาจจะมีหัวร้อนบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ย
มันก็มีโทษวินัยตามมาครับถ้าถ้าร้อนหรือว่าอะไร
ใช่ครับ ลองลองลองให้ค่อยๆค่อยๆปรับ mindset เข้าแบบ คิดบวกกันดูลองให้พลังบวกกันดู ว่าช่วยได้เยอะ อยู่ที่คนนำอ่ะอยู่ที่ผบอ่ะผบเป็นคนแบบไหนก็นั่นแหละ
ก็พย พยายามบอกน้องอยู่ว่าเล่นให้สนุก
พอคนคนนำเป็นไงมันเหมือนแก๊งแล้ว feel หน่วยงานกับแก๊งอ่ะเหมือนกันเลยหัวเป็นไงคนในแก๊งเป็นงั้น
ป๊าฟังไว้เยอะๆป๊าเข้าใจว่าป๊า
แล้วก็ให้เขาทำนี่มาก็ดีนะครับ ปล้นของกลางสอนอเป็นรถอะ อีเวนต์อะอีเวนต์อะ
อ่า คิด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 ไว้แล้วครับ อนายก ช่วยคิดอยู่ครับ
โอเค
เพราะของกลางเยอะมากตอนเนี้ยหมื่นอะ เกือบสองหมื่นอะ
อืมนั่นแหละครับก็เอามาให้แบบแก๊งอื่นได้จอยกันของกลางที่แบบได้มาแบ่งมาสักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออกมาทีเล่นหลายๆรอบก็ได้เก็บเก็บไว้เล่นหลายๆรอบอะ
ได้ครับได้แบบชิงของกลางอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเสนอ The Perk เข้าไปละ
โอเคครับ
ไอ้หนังอะ The Perk อะไรนั่นอะที่มันแบบกลางคืนห้ามออกจากบ้านอะ
ได้
ว้าว
กฎมีอะไรอีกไหมครับผบมีอะไรที่มีปัญหาไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับแต
เริ่มเริ่มล่งตัวแล้วใช่ไหม
ลงตัวแล้วกำลังแก้กันอยู่คืนนี้จะน่าจะอัปเดตอะครับ
อืมผมบอกเนี่ยคนนี้ไปสองสามกฎนะที่ควรจะแก้ให้เข้าใจ
เนี่ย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 
ง่ายๆขึ้น ส่วนใหญ่ปูนจะเยอะเนาะที่เนี่ยคนจะใช้ปูนเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับปูนเยอะมาก
จกกันทั้งวัน
ปูน
เลยตอนนี้
ทั้งคืน
ปูนเยอะครับปูนเยอะ
จกกันทั้งวันทั้งคืน
ใช่พวกหนูก็เข้าให้กันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันแบบ all the time
เอ๊ะแค่ระบบ
เข้าเข้าบ้างไล่บ้าง
เอ็ม ดี ที เข้ามาก็ยิ้มแล้วมั้งใช่ป่ะทำงานง่ายขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ย
<laughs>
โอ้โห เกินไปอะ
หวานเจี๊ยบ
เหลือแค่ไอ้ตรงไอ้ตัวคำนวณกับไอ้พอเวลาเรากดเสร็จให้มันเคลียร์ auto อะไม่ต้องมากดเคลียร์เผื่อเราแบบพลาดไปเหมือนผมเมื่อวานผมไปใส่คดีเขาอะ
โอ้โหจบแคป
อุ้มศพ ขัดขืน
ผม
คดีเก่ามันติดไว้อยู่ไง
โอ้โหอ๋อใช่ใช่แต่ว่า
ผมก็เป็นนะผมใส่ยับเลย
คดีเก่ามันติดแต่ว่าเวลาสมมติว่าเคสเคสคนนี้เป็นปูนใช่ไหมเวลาพวกหนูทำงานดำอะคนนี้ปูนคนต่อไปก็ปูนปุ๊บพวกหนูกดเจลต่อได้เลยนะ
อืม อ๋อมันก็ง่ายเนาะ
ใช
อ่าแต่แบบ
่
แต่แต่แล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะ
มันก็แบบการคนหลงอ่ะใช่ใช่
แล้วแต่เราชอบมันมีปุ่มเคลียร์ไงแต่ปุ่มเคลียร์แม่งเล็กชิบหายเลย ก็เหลือแค่ ผมว่าตอนนี้ตำรวจกับหมอก็โคกันอยู่แล้วใช่ไหมปกติไม่มีปัญหากับหมอแล้ว
โคครับโค
ปกติครับปกติครับ
ใช่ครับ หมอกับตำรวจ
หมอกับ
แล้ว
ปกติ
ตำรวจปกติเลย
ทีซีอะ
ตีซีตีซี
โอ้
แต่ทีซีไม่ค่อยลงรอยใช่ไหม
หรอไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ลงรอยครับแต่ว่าไม่
ไม่ไม่ ไม่เคยคุยเลยครับ
ไม่เคยคุยอะค่ะมันมันไม่มีอะไรที่ต้องคุยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหมือนตอนแรกเขาจะคุยกับหนูเรื่องกฎที่ที่จะต้องแบบเอากฎประเทศมาคุยเอากฎตำรวจกฎทีซีกฎหมอมาคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เรียกหนูไปคุยเลยน่าจะงานยุ่งหรือเปล่า
เออไอ เรื่องที่เราเจอเมื่อวานที่ผมเคลียร์ให้ไปสามเคสที่คดีไอคดีคล้ายกันอ่ะก็คือเรื่องที่อุ้มสองอ่ะแล้วมารอเหลี่ยมรอ take สองอ่ะ
อ๋อเออคนนึง
อันเนี้ย
cast แล้วคนนึงไม่ cast ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยทำเป็นมาตรฐานไปเลยนะครับประกาศเป็นมาตรฐานไปเลยก็ได้ว่า ถ้านั่งสองอ่ะรับความเสี่ยง ถ้าเกมคนใดคนหนึ่งแล้วไม่ไปต่อก็คือเกมเหมือนกันจะไม่
เอาสมมติว่าถ้าคนนึง cast แล้วก็คือเขาถ้าเขาจะหนีต่อก็คือปล่อยเขาหนีไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเหมือนที่เราคุยกันตามเข้าใจกันแบบนั้นนะผมก็เข้าใจแบบนั้นผมก็เลยมาพูดกับเขาได้เพราะว่า
อ๋อ
ไอ้เมื่อวานตรงกลางเมืองอ่ะมันมีคนที่ฮอ spot มาปุ๊บแล้วเขาอะรอเพื่อนเพราะว่าเขาบอกว่าเพื่อน crash ซึ่งผมก็อธิบายเขาว่าถ้าคุณนั่งสองมาแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นศพอยู่แล้วคุณมีศพอ่ะ คุณจะรอไม่ได้นะเพราะว่าฮอมัน spot คุณอยู่แต่ถ้าคุณไปที่ลับๆแล้วมันไป crash ที่ลับๆแบบคนไม่ไปเจออันเนี้ยเล่นได้ปกติ
อ๋อใช่ครับปกปกติก็อย่างนั้นอยู่แล้วที่แบบว่าถ้าถ้าสมมติว่าตำรวจไม่เห็นหรือยังไม่ได้ไล่อะไรเงี้ยมันมันมันก็มันก็เล่นต่อได้แต่ว่าถ้าถ้าตำรวจไปเจอแล้วว่าอะไรมันมันก็ยังต้องเล่นนะครับ
อืม อืม
ปกติมันก็ต้องถ้าสมมติว่าคนขับแคสคนนั่งข้างก็ต้องหนีต่อมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่าใช่แล้วก็ ถ้าศพ crash แล้วคนขับหนีอ่ะหนีอยู่อ่ะก็คือไม่ไม่ไม่มีหยุดรอนะ ก็คือไล่ไปก่อนเพราะว่ามันไล่อยู่อ่ะมันจะมาหยุดเบรกไม่ได้ครับ
ใช่ครับใช่
อันเนี้ยมันมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ถ้าจะให้หยุดรอ
มันส่วนใหญ่ถ้าถ้าแบบว่าศพแคสเขาจะให้หยุดแล้วก็รอ take สองนะครับแต่ว่าไม่มีการซ่อมอ๋อนั่งสองอ๋อโอเคครับ
หมายถึงว่านั่งสองนะหมายถึงว่าหมายถึงว่านั่งสองนะ ใช่ใช่ ก็คือถ้านั่งสองแล้วคนใดคนหนึ่ง crash อ่ะศพศพฝั่งไหนซ้ายขวา crash อ่ะก็คือขับต่อได้เลยเพราะว่ามันยังมีศพโชว์เราอยู่ไง
อ๋อเข้าใจครับ
ใช่กรณีแต่กรณีอุ้มหนึ่งก็ปกติเลยครับอุ้มหนึ่งก็ปกติเลย
ไม่งั้นมันจะยื้อเวลาอีกคนนึงข้างๆมันเสียเวลาศพข้างๆด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่อันเนี้ยแค่กรณีอุ้มสองที่เราต้องปรับก็จบละไม่มีอะไรละ
เออหนูมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกรณีที่เขาชนวงธนาคารอะ
โอ้ มันเขาตั้งใจเหรอครับหรือว่าอะไร
หนูหนูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่วันนั้นเหมือนเหมือนโดน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่ได้ตั้งใจไอ้นั่นอ่ะ
มันซิ่งจัดอะแล้วมันชน
แบบอันเนี้ยมันซิ่งเออมันซิ่งเกินอ่ะหนู
รถมันซิ่งไง
แล้วทำไงเขาโดนจับไหม
หนูอยากให้ให้อันเนี้ยมัน เหมือนเขาจะร้องนะว่าที่โดนจับอะตอนนั้นอะแต่ว่าหนูอยากให้มัน
อันนี้ร้องไม่ได้ดิมันเข้าไปชนเองอะ
ใช่หนูหนูอยากให้มันเป็นแบบว่าถ้าเขาชนเองเขาต้องทิ้งศพเหมือนแบบเหมือนตกน้ำเลยอะได้ได้ไหมอะอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าเข้าไปชนวงกิจกรรมอะมันก็ มันไม่รอดอยู่แล้วอะถ้าตำรวจตามมา
ดีครับ
แล้วถ้าตำรวจไม่ตามอะ
ใช่ใช่
ถ้าตำรวจไม่ตามรถมันก็อยู่ในวงมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันก็ มันก็รอเคสกดแล้วก็รอเรียกเพื่อนอะไรก็อาจจะเปิดช่องให้เขาเล่นหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติว่าตำรวจไปเจอเขาชนวงเงี้ยก็จับได้ปกติแหละมันร้องไม่ได้อยู่แล้วมันพลาดเองอะ
อ๋อโอเค ใช่แต่ว่าหนูหนูคิดงั้นเหมือนกันว่ามันมันมันไม่ไม่น่าร้องได้
ใช่เอาเอาเหมือนนี่เอาเหมือนแค่เคสอุ้มเดี่ยวก็ได้ครับถ้าตำรวจไม่มาก็รอดรอดไปอะไรเงี้ย น่าจะมันจะได้เข้าใจง่ายๆ
อ๋อโอเค
อย่าไปทำอะไรให้มันแบบ
ครับผม
ย่อยออกมาปุ๊บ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 เรื่อยๆย่อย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 อะไรใช่ครับ
ปวดหัว
เหมือนให้ช่องเล่นเขาด้วยแหละ
งั้นก็อัปเดตคืนนี้เลยแล้วกันกด
ถ้าอันนี้เขียนหนูเขียนย่อยลงไปให้เขาอ่านเลยจะได้เข้าใจตรงกันหมด
บอกคิดอ่ะบอกคิดคิดลงคิดมาแล้วล่ะ
ไม่ไม่หนูหนูหนูจะเขียนแล้วส่งให้คิดทีเดียวหนูคุยกับคิดแล้ว
อืม ดีเดี๋ยวตำรวจ
แต่ว่าตอนตอนนี้มันจะกดมันจะอัปเดตเข้าไปในชีตอะหนูจะไม่ได้แบบ อัปเดตเหมือนปกติ
ไม่เราเราเราอัปเดตกฎใหม่มาใช่ปะเราก็เอาไปแปะในห้องประกาศตำรวจอะ หนึ่งโพสต์ ในห้อง Discord ครับ ห้องประกาศจากจากกรมตำรวจอะหนึ่งหนึ่งครั้ง
ครับผม
ก็คือทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าเราเราได้บันทึกไปแล้วว่าเราเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องเนี้ยเราประกาศออกมาแล้วกฎใหม่ออกมาแล้วอะไรเงี้ยให้เขาด่าเราไม่ได้อะ
เบบี้เหรอ
เด็กๆมีอะไรที่เจอไหมแบบเวลาไปไล่คนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ย พูดได้เลยนะทีเดียว
ไม่พี่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือว่าซูป้าสามสองกับมาแตงอ่ะมันยังไล่ไม่ทันอ่ะ
เออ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 ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องกฎอันเนี้ย
อันอันอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่พี่
มันไม่ใช่เรื่องกฎ
เดี๋ยว
อันนี้
มันมันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ผม
เรื่องกฎเองเองเข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมถามก่อน
อะไรถูกต้องไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปคุยให้เรื่องนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองรถมาแล้ว
อันอันนั้นไว้ก่อนอัน
พี่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นั้นไว้ก่อน
หน่อย
ไม่บอกได้เรื่องเรื่องปรับรถเราบอกได้เพราะว่ามัน
ครับ
เรื่องอะไรนั้นเรื่อง
สามสองกับซูป้าเลยครับเรื่องเนี้ย
ทำงานตามตอนเขตอุ้มนี่ยังไงนะ
คุยแล้ว
จับได้เลยครับจับได้เลย
จับได้เลย
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเตือนครับจับได้เลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
ก็สมมุติว่า
สมมุติ
ฮะ
ถ้าคุณขับไป
ว่าไล่อุ้มอยู่อะ
ไล่ไม่ไม่สมมติว่ามีเคสอุ้มก็ได้ไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ต้องไปไล่ในเคสอุ้มก็ได้
แล้ว เออเออเออใช่ใช่
ถ้าเราขับผ่านเจอคนจกปูนอ่ะเราลงไปจับได้เลยไม่ต้องเตือน ถ้ามีเคสอุ้มอยู่นะ
หมายถึงเป็นคนนอกด้วยใช่ไหมที่ไม่ใช่คนที่เขามี story
ใช่ครับทุกคนเลยในเมืองที่เล่นงานดำอ่ะที่ทำงานดำตอนที่มีเคสอุ้มอ่ะจับได้หมดเลย ทุกเคสเลยเคสปล้นเคสอะไรจับได้หมดเลย
แล้วเขา เขาจะไม่ร้องหรอว่าทำไมไม่ไปไล่เคสอุ้มอะไรเงี้ย
อ่า มันมันมีเคสชีวิตอยู่ครับมันก็ต้องจับได้เลยอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเหตุการณ์ต่อหน้าที่ตำรวจไปผ่านไปเจอพอดีไง แค่ลงไปเจลประมาณสองสามนาทีก็มันผมว่ามันทำได้อะถ้าไม่ไม่
มัน คือผิดกฎหมายเหมือนกันอะ
ใช่ใช่ถ้าเราปล่อยเขา
ไม่รู้ไม่สน
ถ้าเราปล่อยเขาถ้าเราปล่อยเขาเท่ากับเราก็ปล่อยให้เงินแดงเงินเอออะไรมันกระจายเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันมันเถียงไม่ได้หรอก
ขับฮออย่างเดียว อืมก็จริง
เพราะถ้าสมมุติว่า
งานดำมันฟรี
เราเจอเราเขาจกใช่ไหมแล้วเราไม่ได้จับเขาแล้วก็โดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ
อืมก็ก็จริง
ถูกถูก
ใช่เพราะเขาแย้งอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ผมขอเรื่องกระจกรถไม่แตกได้ไหมอะ
คันไหนครับ report เลยพูดเลยครับ
อ๋อพวก
เยอะ ใช้คำว่าเยอะดีกว่า
เออใช่รถประชาชนอ่ะกระจกรถเขาไม่แตกแล้วเรายิงลงเขาลงรถไม่ได้
รถประมูล
นอกจากรถเขาจะพังเองอ่ะ
ประมูลน่าจะเกือบทุกคันอะ
เซนหน้าก็เป็นนะถ้าเขาไม่ทุบกระจกเองก็คือไม่แตก
กูรู้โดนอะไรวะ
หลายคันอยู่อะเพราะปกติเคสอุ้มจริงๆ ถ้ากระจก
ผิด
กูรู้โดนใบเหลือง
มันแตกมันจะทำให้ไม่เสีย
เออเนี่ย
ทรัพยากรตำรวจเยอะอะมันจะไม่ไม่ต้องเสียคนอะ
เนี่ยแจ้งแจ้งผบให้บอกครับให้ไปบอกแบ็คแคทเลยครับ
ใช่ครับอันนี้ผมเคยแจ้งไปแล้วรอบนึงอะ
แล้วแบ็คแคทเขาเอาปุ่มไปฮอไปไว้ไหนอ่ะเขาเอาออกไปอ่ะ
เขาน่าจะเอา
เออผมเสนอไอ้นี่ไปด้วยผมเสนอไอ้ จี พี เอส ตำรวจไปด้วยนะเวลาตายอ่ะให้มันกด จี พี เอส แสดงไปเลยว่าตำรวจตายอยู่ตรงไหนหรือว่ามันมีอยู่แล้วปะ
โอเคไม่ยังไม่มีครับยังไม่มี
ยังไม่มี
ตอนนี้มันมีแค่แบบว่าถ้าตายแล้วสควอตยังขึ้นอยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยว
เหมือนตอนตอนนี้เข้าเวรมันจะมีใช่ไหมแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ตอนตายไม่มี
เหมือนแก๊งเคสแก๊งอะครับเหมือนเคสแก๊งอะของตำรวจอาจจะมาก่อนคนอื่นเขาเพราะว่าตำรวจมันต้องใช้ใช้ใช้งานไง
แล้วแบ็คแคทเขาเอาปุ่มไปฮอหนูไปไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปถามให้เดี๋ยวไปถามให้
เดี๋ยวไปถามให้เดี๋ยวไปถามให้
หนูถามแล้วเขาไม่ตอบ
เอ้ยก็เขาไม่อยู่
ไม่อยู่เปล่า
ไม่เขาหนูหนูอ่า อันนี้ถือว่าหนูอะถามเขาแล้ว คือถามเขาปุ๊บเขาก็ตอบข้อความหนูแล้วก็ถามเรื่องไฟฮอไปเขาไม่ตอบเขาหายไปเลย
งานยุ่งงานยุ่ง
ลองไปอ้อนเขาดูครับลองไปอ้อนเขาดู
โอ้โห
วันดีๆนะระวังเมียตบเด้อ
โหลนะอย่าดิอย่าดิ โหลอย่าดิ
ไปเลย
ของทีซีอะแก้เยอะครับแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยของทีซีผมก็รอดูเขาจะแก้กฎอะไรออกมา
น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งตอนเนี้ยเหลือแค่อัปเดตตอน
ของตำรวจโอเคนะเอา map เอา map สอนอแบบไหมผมขอให้เอา
หืม
map สอนอ map สอนอ
หืม
อย่าเลยพี่แจ็คกี้แค่นี้
สนอเหรอเอาอย่าง
อ๋อเดี๋ยว
ก็หน่วง
นี้ก็ได้
แหลกใช่ปะเดี๋ยวแหลกใช่ปะ
อยู่แล้วพี่
เอาเอาอย่าง
ไม่ไม่
หน่วงอยู่แล้ว
นี้แหละเอาเอาอย่างนี้แหละ
คือ
พี่แค่นี้ก็หน่วง
โอเค
คือตอนตอนเนี้ยคือขับออกไปแค่กะลาดกลางตรงเนี้ยก็ก็ก็จะตายแล้วนะพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค จะได้ไม่หน่วงเนาะ
ใช่ใช่ตอนแรกพวกหนู
พอแล้วพอละ
อันนี้คือ safe zone ใช่ปะ
คุยคุยกันไว้หลายรอบแล้วพวกหนูพวกหนูคุยกันไว้หลายรอบแล้วเรื่องนี้แล้วพวกหนูก็ได้ความเห็นตรงกัน
เออแล้วก็เดี๋ยว ถ้าสมมุติแก๊งไหนตีตำรวจบ่อยๆอ่ะทำนี่มาเลยครับ ไอ้กฎบังคับใช้มาเลยว่า จะจับเต็มทุกคดีอ่ะ ไม่ลด
เหมือนแบ็คลิสเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนแบล็คลิสต์หมออะ
โห ยู เอฟ น่าจะโดนก่อนแก๊งแรกเลย
ก็คือเดี๋ยวครั้งแรกก็คือคูณสองครั้งที่สองคูณสี่ครั้งที่สามคูณแปด
โห
แล้วก็ไม่ให้บริการอะไรทั้งนั้น
ไม่รับแจ้งอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับไม่สนใจเลย ก็คือปล่อยเลยอะปล่อยโสเลยอะ
โอ้โห ไปซึมอ่ะโห
ปล่อยงอม
หนูหนูคิดคิดอยู่นะเรื่องเรื่องแบ็คลิสแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้มันจะ ถ้าอัปเดตตอนนี้มันน่าจะเยอะ
อืม ก็คือถ้าเขายิ่งตียิ่งยิ่งโดนอะยิ่งตียิ่งโดนอะ ยิ่งแม้แต่ตำรวจจะแบบไปอยู่คนเดียวแล้วโดนเขาตีไม่ตายก็ตามก็โดนคูณอยู่ดี
เออเมื่อวาน เมื่อวานเนี้ยหนูที่ที่มันมีปัญหาที่ที่คุณแจ็คมาเคลียร์ก่อนก่อนก่อนหลังรีอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวอะครับโดนกันไปคนละเอ็มคุณแจ็คว่ามันมันเยอะไปไหม
อืมใครอะ
คือมันเป็นกฎเดิมอะครับแต่ว่าที่ที่พวกหนูลองลองคุยกันมาพวกหนูคิดว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งแก๊งต่อหนึ่งเอ็มอะแบบว่ากักขังหน่วงเหนี่ยว
หน่วยงานเหรอครับ
หน่วยงานใช่ค่ะกักขังหน่วงเหนี่ยวหน่วยงานสมมติว่าตีครั้งนี้แล้วแล้วก็พวกหนูนี่แหละมันหนูไม่เคยใช้กฎเนี้ยหนูไม่อยากมีปัญหา
เออแล้วใครไปคืนเงินเขาอะ อืมบอกผมไม่อยู่เนาะ
ถ้าถ้าถ้าไม่คืนมันมันไม่จบอะหนูกลัวเป็นแบบนั้นไงหนูไม่อยากให้น้องๆมานั่งเครียดกันแบบว่า
ก็เอาเหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรครับเมื่อวานเกิดอะไรถึงใส่เขาล้านหนึ่ง
พวกหนูยังพอเข้าใจได้ คือเมื่อวานนี้เอ่อน้องเข้าไปเหมือนเหมือนโดน ยู เอฟ แทงในคุกอะครับคุกใหญ่
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยเออเขาก็โพสต์ทวิตพวกหนูก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปขอขอศพคืน
อืม
แล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปุ๊บโดนยิงตกจากรถครับแล้วก็ขโมยรถพอหนูเห็นว่าน้องโดนหนูก็เลยแบบสั่งให้แบบ จับจับมาเลยอะไรเงี้ย
ก็คือได้มา
ใช้ลูกซองยาวยิงจับมาเลยใช่พอได้มาก็เลย ก็เลยมาคุยกันเรื่องกฎแต่ว่าไอ้เรื่องกฎกฎกักขังหน่วงเหนี่ยวหน่วยงานเนี่ยมัน มันหนึ่งเอ็มแต่ว่ามันไม่เคยใช้มาเลยแล้วก็แบบหนูมานั่งคิดว่าโหยืนอยู่ในนั้นกันเยอะมากอ่ะมันเอ็มหนึ่งมันเยอะไปอ่ะ
ผมเนี่ยแหละเป็นคนปรับเขาเอง
ถ้าถ้าต่อคนอ่ะ
อ๋อของแก๊งอะไรครับ ยู เอฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเคลียร์ให้ ของ ยู เอฟ อะไอ้กฎเนี้ยไม่เคยใช้ใช่ไหมแต่ใช้เขาคนคนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมัน
ได้ได้
ใช่แล้วก็คืนตังค์ไปแล้วครับอันนี้
มันมีมาแต่มันไม่เคยใช้เลยแต่ว่าพวกหนูคืนไปหมดแล้ว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้พรุ่งนี้
หนูหนูก็เลยอยากอยากรู้ว่าแบบว่าคุณจะคิดว่ามันมันแพงไปไหมถ้าต่อหนึ่งคนอะที่หนูคิดว่า
ศพละ อืมถ้าเป็นกักขัง
มันมันไม่ศพละนะ ที่หนูคิดมันคือคนที่อยู่ตรงนั้นนะช่วยเหลือโดนหมดเลยอะไรเงี้ยที่ที่ทำเมื่อวานนะแต่ว่าที่หนูคิดไว้กันใหม่อ่ะจะเป็นสมมุติว่ากักครั้งหนึ่งแล้วหนูไปจับมาได้อ่ะหนูจะใส่สมมุติว่า เอ่อแก๊งแก๊งเอทำหนูก็จะใส่คนในแก๊งเอบินหนึ่งล้านหนึ่งแค่คนเดียวแล้วก็ที่เหลือใส่ตามคดีปกติ
ก็เหมือนแบ็คลิสต์อะครับ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าใส่บินไปเลยอ่ะ
เอาเป็นมีมีแบบนี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่า กำหนดมาสักหนึ่งถึงห้าเนี่ยล้านหนึ่งแต่ถ้าเล่นตำรวจทั้งกรมเนี่ย ยี่สิบ เอางี้ไหม
เอออันอันนั้นหนูหนูก็น่าสนใจ
หนึ่งถึงห้าเนี่ยก็คือหนึ่งถึงห้าเนี่ยล้านหนึ่งอยู่แล้ว
ทั้งกลม
คุยงานเรื่องกฎอยู่
แต่ถ้าเล่นทั้งกลมอ่ะแล้วเรา
ถ้าเรา
เหมือน
ก็จับไม่ได้
รอดมาถ้าสมมติว่าถ้าเรารอดมาก็คือเราได้ถ้าเราจับเขาได้เราก็ใส่เขายี่สิบล้านอะถ้าเขารับได้เขาก็เล่น แต่ถ้าเราจับเขาไม่ได้ก็คือปล่อยเหมือนวันนั้นที่ตำรวจโดนผมที่คุกไงจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่วันวันนั้นน่ะหนูหนูเข้าใจที่แบบว่ามันโดนมันโดนหมดเลยไงมันไม่มี
เราไม่มีโอกาส
ใช่
โอกาสที่จะจับหรือว่าอะไรต่ออ่ะมันแบบ
ไม่ไม่หน่อย
มันหมดไปแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้คือพวกหนูไปจับเขาได้ไงอยู่ในคุกอ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวว่ากันครับ เรื่องไอเอ็มเนี่ย
ได้ครับ
ที่มันมึงนิ่งโมนิ่งโดนกูหมดบอกแล้วโดนกูหมดโดนหมดโดนกูหมดบอกแล้วโดนทุกหน่วยงานโดนกูหมด